แซบนัวครัวยายติ๋มสวัสดีจ้า ยายติ๋มสิพาพี่น้องมาเบิงหลานชายเพิ่นสิประกอบราวตากผ้าเด้อจ้า จากท่อพลาสติก ท่อ พี วี ซี DIY ว่าซั่นสวัสดีครับ
สวัสดีครับ นี่คือ
ชื่อหยัง
ซื้อแปรครับ
หลานชายยายติ๋มบะ
หลานชายยายติ๋มครับ วันนี้สิมาเฮ็ดหยัง มาประดิษฐ์ราวตากผ้า ราวตากผ้า แบบเอาเป็นท่อประปานะครับ เออคิดเองบ่ต้องเสียเงินหลาย ลงทุนแค่หลักร้อย ได้มาตรฐานครับ มาตรฐานครับ อันนี้บ่ทันได้ทากาวด้วยครับ
ประกอบไว้ซื่อๆป่ะ
ประกอบแค่ทดสอบว่ามันสิครบบ่ครบนะครับ มันขาดตัวใด เนาะลักกี้
ลักกี้กับนอนเฝ้า
เอ๊ะ
ลักกี้นอนเฝ้าลุงเป <laughs> กี้อย่ากินหนูจะกินทำไมมันเป็นพลาสติกนั้นน่ะอืมรอรอรอจังเลยรอจังเลยเอามาขอมือหน่อยนี่ง่ายขนาดเลยโอ้รอจังเลย ไหนดูยายสินี่อืมเนาะรอจังรอจังเลยหมดน้องน้อยหลานชายยายติ๋ม
ใกล้สิแล้วเด้อครับ เดี๋ยวตอนประกอบสิประกอบให้เบิ่งเด้อครับ
โอเค ตัดก่อนราวตากผ้า ขนาดเล็กบ่
ครับผม DIY ครับ DIY นะประกอบ
DIY ประกอบราวตากผ้าวะติ
แหมมันเอาแต่ข้าวเนาะ
ลักกี้ ลักกี้นอนเป็นกำลังใจให้ลุงแปร
ลงทุนแค่หลักร้อย ตัวนี้ทอเส้นหนึ่งสี่สิบเก้าบาท ขอสามทางตัวละแปดบาท อ่า ตรงตัวละหกบาท ของอตัวละเจ็ดบาท
อืม
ลงทุนแค่หลักสิบ รวมกันสองอันนี่หลักร้อยครับ ได้ราวตากผ้าสองอัน
ได้ราวตากผ้าสองอันมาเลยสองคู่อ่ะ
หนึ่งคู่
เออหนึ่งคู่สองอันเนาะ
อันหนึ่งคือคู่หนึ่ง ถ้าสองอันก็ถ้าสองคู่ก็สี่อัน
เพิ่นประกอบไว้ก่อนพี่น้อง แล้วเพิ่นก็สิทากาว
ประกอบเสร็จแล้วครับ มันเป็นได้ทั้งม่านกั้นห้องก็ได้ครับ เขาจะเฮ็ดเป็นม่านก็ได้เขาอยากเฮ็ดเป็นราวตากผ้าก็ได้ ถ้าเขาอยากเฮ็ดเป็นม่านกั้นห้องเขาใส่ม่านเลยครับ เอาผ้าม่านมาลงปิดกั้นมองหันมองนี้ ได้ง่ายครับ สบาย ภูมิปัญญาชาวบ้านคิดง่ายๆราวตากผ้า ประหยัดงบ อันหนึ่งร้อยกว่าบาท อันหนึ่งประมาณร้อย ร้อยหนึ่งครับร้อยกว่าบาทร้อยนิดๆถึก
ได้สองอันมา
ได้สองอันครับ กั้นม่านกั้นอย่างได้สบายเฮ็ดเป็นราวเฮ็ดหยังได้สบาย นี่แหละคือหัวคิดของคนไทย หัวบักเสี่ยงเมียงครับ พี่น้อง
<laughs> ทากาววันนี้
เดี๋ยวเราประกอบทีเดียวเลย
อืม ทากาวอะไรแม่
เอาไปทา ทากาวจังไดไปทาอยู่พุ่น บัดยามไปมันสิเบรก <laughs> ยังยางเนี่ยจ้า หัวหัวบักเสี่ยงเมียงครับคนไทยหัวบักเสี่ยงเมียง
บ่ทากาวให้เขาเจ้าเบิ่งแหน่ว่าทาจั่งใด
ท่านี่แหละครับ ตามกฎนี่ เหมือนท่อประปาธรรมดาทั่วไป ไอเรื่องทำได้ทุกอย่างครับ คนไทย
เพิ่นสิไปอยู่เพิ่นสิไปเช่าห้องพี่น้องเช่าห้องแล้วเพิ่นก็ อันประกอบราวตากผ้า ออกมาเฮ็ดงาน บ่ได้ทากาวให้เบิ่งเด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่าประกอบให้เบิ่งแล้วมันก็สิเป็นในลักษณะลักษณะนี้ล่ะจ้า นี่ถ้าแม่นอันนั้นเราก็สิได้ทากาว กาวตัวนี้จ้ะ กาวตัวนี้นะคะ มันสิขนไปยากนะเรื่องของเรื่องก็เลยบ่ได้ทา <laughs> อิ้ว พอแค่นี้ก่อนเด้อจ้า ขอบคุณมากๆที่รับชมนะคะ ขอให้เฮงๆรวยๆปีใหม่ไทยค่ะ พี่น้อง แซมเปิลตากผ้าเลยจ้า ว่ามันตากผ้าได้บ่ DIY ของ หลานชาย <laughs> ตากให้เต็มสองราว ว่าจะแข็งแรงขนาดไหนวะติ มันก็แข็งซ้ำแข็งแรงซ้ำมัน ท่อ พี วี ซี หั่นละเนาะ สองอันพี่น้อง ตากให้เต็มสอง สองราวนี่ มื้อนี้เขาเจ้าซักผ้าได้มื้อนี้ฮะ อันนี้ก็ซักคือกันนี่ พี่ เสื้อผ้าเอ้ย ปานมาอยู่เป็นสิบพี่น้องเอ้ย ก็แต่หล่นหล่นก็แต่เล่นสงกรานต์มื้อสุดท้ายพุ่นละ บ่ได้ซัก ตากจริงๆไม่ได้เมคนะคะ ฮ้อน อืม